คาเนโล่ อัลวาเรซบัลลังก์หล่น หลังถูกจัดเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของ WBC ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซซึ่งไม่ใช่แชมป์ไร้ข้อโต้แย้งในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทอีกต่อไป เขาต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยในรอบหลายปีที่ผ่านมา นั่นคือการเป็นผู้ท้าชิง ซึ่งไม่ใช่แชมป์โลกสำหรับซาอูล คาเนโลเขาเสียแชมป์โลก สี่ สถาบัน คือ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี เอ WBC และ ดับเบิลยู บี โอ ให้กับทางเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ด เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สภามวยโลก หรือ WBC ก็เป็นองค์กรแรกที่อัปเดตการจัดอันดับหลังไฟต์ดังกล่าว คาเนโลเจ้าของสถิติการชก ชนะ หกสิบสาม ครั้ง ชนะน็อก สามสิบเก้า ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ของพิกัดรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ได้หมายความว่าคาเนโลจะได้สิทธิ์เป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับทันที เพราะทาง WBC มีแชมป์เฉพาะกาลอยู่แล้วนั่นก็คือคริสเตียน เอมิรีที่เขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขาเสมอ หนึ่ง ครั้ง เอมิรียังไร้พ่าย และเขาก็เพิ่งป้องกันตำแหน่งไว้ได้หลังเสมอกับทางเลสเตอร์ มาติเนสในไฟต์ที่ดุเดือด ซึ่งมีลุ้นเป็นไฟต์แห่งปี ในรายการรองในศึกคาเนโลคอฟอร์ดที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์ของทางซาอูล คาเนโล โอกาสที่ WBC จะเปิดทางให้รีแมตช์ทำเงินกับทางเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดย่อมมีความเป็นไปได้ หากทั้งสองฝ่ายตกลงกัน การที่คาเนโลถูกจัดเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่หนึ่งทำให้นักชกที่เคยอยู่ในตำแหน่งนั้นถูกขยับลงไป ซึ่งได้แก่ฮามซาซีราสหล่นไปเป็นผู้ท้าชิงในอันดับที่สอง ซึ่งตามมาด้วยไจเม่มูนเกียนั่นเอง